ก็จะมาที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ โดยเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ณ โรงแรมเดอะเวสทินแกรนด์สุขุมวิทกรุงเทพมหานครค่ะ นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ค่ะ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ให้เกียรติเป็นประธาน กิจกรรมเปิดตัวหรือ Kick Off นะคะ ภารกิจ Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ ค่ะ ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า Thailand Green Plan สองพันสามสิบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยมีนายจาตุรนต์ภักดีวานิชค่ะ อธิบดีกรมการท่องเที่ยวก็ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็องค์กรระหว่างประเทศที่เข้าร่วมอย่างคับคั่งนะคะ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะประกาศความพร้อมของประเทศไทยค่ะ ในการก้าวเข้าสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนระดับโลกนะคะ โดยมุ่งเน้นเรื่องการยกระดับคุณภาพของแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ประกอบการไทยให้ได้มาตรฐานสากลค่ะ สร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็การทำรงคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมเพื่อส่งต่อมรดกการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าแก่คนรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ ภายในงานเนี่ยมีการเปิดตัวตราสัญลักษณ์ค่ะคุณผู้ชมมาตรฐานความยั่งยืนของประเทศไทยนะคะ หรือว่า Thailand Good Travel ค่ะ ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพให้กับแหล่งท่องเที่ยว ชุมชนท่องเที่ยว สถานประกอบการที่พักขนาดเล็ก ซึ่งก็ไม่เกิน ห้าสิบ ห้องนะคะ แล้วก็ธุรกิจนำเที่ยวที่ดำเนินงานตามเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อม สังคม วัฒนธรรมนะคะ และเศรษฐกิจอย่างสมดุล นอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาในหัวข้อที่มีชื่อว่าการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและผู้ประกอบการสู่มาตรฐานในระดับสากลค่ะ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แก้วตาม่วงเกษมนะ มิสเตอร์ปีเตอร์ริชาร์ดค่ะ ผู้แทนจากทาง Travel Life for Tour Operator ค่ะ แล้วก็นางสาวธินรัตน์พิทักษ์พงษ์เจริญค่ะ ผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ ร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็ประสบการณ์เปิดตัวภารกิจ Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ นะ นับเป็นก้าวสำคัญในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมในฐานะผู้นำด้านการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็ยืนหยัดบนเส้นทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นแก่ชุมชนนักท่องเที่ยว แล้วก็ประชาคมโลกต่อไปด้วยนะคะ